อยากเป็นสองร่าง
แยกร่างอยากแยกร่าง
อ๋อ
คือยังไงคะมันเหนื่อยใช่ไหมหรือว่า
งานเยอะหรือยังไง
มันแยกไม่ทันเลย
ไม่ใช่เหมือนแบบว่าคุณแม่เข้าโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆก็อยากดูแลแล้วก็ต้องการก็ต้องทำมันเลยเป็นเน็ตไม่ถูกใช่ไหม
ใช่
ไปไม่ถูกเลย
มันไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูก
เมื่อไหร่ลูกค่ะเมื่อไหร่
เออ
อ่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
วันนี้ค่ะ
นี้เลย
แต่ว่าก็สามีจริงๆก็ยังตาม
เดี๋ยวเรา
ขอที่ชื่อ
ต้องรีบกลับไปเลยไหมคะ
ได้แล้วเดี๋ยว
ทิชชู่มีทิชชู่ให้น้องหน่อย
แต่แม่ก็โอเคเนาะได้ไปถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราก็รีบเคลียร์งานกลับไปหาแม่ใช่ไหม
เดี๋ยวมีไปอีกหนึ่งรายการค่ะ
เรียกว่างานก็ทิ้งไม่ได้แต่คุณแม่ก็ห่วงมาก
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็คือให้ พี่ๆช่วยดูแลอยู่ค่ะ
อ๋อโอเค
ก็ตอนที่ ก็กำลังสแกนสมองอยู่อะค่ะ
ความรู้สึกเราตอนนี้มันแบบอยากจะไปแต่มันก็ด้วยภาระอะไร
ก็ด้วยหน้าที่ที่เราก็ต้องรับผิดชอบทำให้มันเรียบร้อยใช่ค่ะ
จริงๆขอพี่วัดไหมว่า สักวันหนึ่งหรือแบบเคลียร์ไปแป๊บเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีได้บอกไปแล้วค่ะแต่ว่าเราก็เข้าใจเขาเพราะว่าทุกงานก็คือเรามีการเซ็นสัญญาแล้วอะไรหลายๆอย่างคือถ้าเราแบบเราไปแก้ไขแล้วมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้แต่ว่าทำให้แบบเสร็จๆไป
ตอนนี้ก็เราก็ พร้อมลุยงานต่อแล้วเนาะมันใจมันแม้ว่า รู้สึกว่ายังไงทุกคนแบบให้กำลังใจเราเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ไม่กล้าอ่านอ่านแล้วก็แบบเซนซิทิฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อยู่สุพรรณ
สุพรรณ เรื่องงานบ้างกัน
เรื่องงานบ้างอ่ะเห็น Big Mountain เห็นมีชื่อหลุดมายังไง
จะไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทน
ดีใจมากเพราะก็เป็นคอนเสิร์ตที่เราแบบก็ดูมาตลอดนะคะก็ได้แต่หวังว่าเคยคิดไว้ว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งมีชื่อเราอยู่ใน หนูเคยเป็นคนที่แบบไป list รายชื่อนักร้องคนอื่นอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็เหมือนแบบมีชื่อเราอยู่ก็เลยแบบดีใจถ้าได้ร่วมงานในคอนเสิร์ตก็คงจะดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้คือได้รับการติดต่อมาหรือยัง
ยังค่ะ หรืออาจจะติดต่อผ่านกองมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็คือรอ confirm
ใช่ค่ะ
อยากขึ้นไหมคะ
อยากค่ะไม่ได้คิด <laughs> อยากเพราะว่าโอ้มันก็เป็นเวทีที่ใครหลายๆคนก็อยากจะไปอยู่แล้วใช่ค่ะ
เหมือนปีนี้ระเบียบก็จะได้ไปขึ้นด้วยอันนี้จะไปเอ็กกันไหมหรือว่าอิงฟ้าก็จะไปในนามของอิงฟ้าเอง
ต้องรอลุ้นดูค่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ก็ได้ทั้งหมดแล้วทั้งหมด
เห็นว่า เสี่ยเบิ้มเขาอยากไปด้วยไหมคะ
อยากอะเขาชอบอยู่แล้วงานกลางคืนอะ
เออเหรอ
เราเคยไปในฐานะคนดูมาก่อนไหม
ตัวหนูเองยังไม่เคยไปใช่เพราะว่าก็จะมีช่วงที่แบบช่วงงานเยอะจริงๆด้วยชนกันช่วงนั้นก็ทำขวัญนาคอะไรเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะไม่มีโอกาสได้ไป
ก็อย่ารออัปเดตกันเนาะว่ายังไง
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมไปไม่ถูกละ
แล้วคอนเสิร์ตตอนนี้เป็นไงบ้างเตรียมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็มี pattern โชว์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าเราเข้าไปเหมือนเก็บรายละเอียดต่างๆเรื่องท่าเต้นเรื่องโชว์ต่างๆรับรองว่าสนุกแน่นอนบอกเลยว่าแบบสายย่อห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่า
ใกล้เข้ามาแล้ว
เขาเรียกว่ามีทุกแนว
มีแต่เพลงแบบใช่ค่ะสนุกๆก็คืออยากให้เป็นเวทีที่สร้างคนกลับไปก็คือแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็ประทับใจให้ได้มากที่สุด
จะมีอิงฟ้าในเวอร์ชันที่เราไม่เคยเห็น
มีค่ะ
มันใกล้เข้ามาทุกวันแล้วอิงฟ้าตื่นเต้นขนาดไหน
มี ตื่นเต้นนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายก่อนที่หนูจะไปอินโดนีเซียด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
แขกรับเชิญล่ะคะ
แต่คนต้องลุ้นแล้วว่าเกสเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนประมาณไหนพอจะแง้มแง้มไหม
เป็นพี่นักข่าวค่ะ
เป็น
ขายงาน
พี่ณวัฒน์ค่ะ
พี่นักข่าวจะได้เตรียมตัวถูก
ขอสักโชยพวกพี่ได้ไหม
เป็นพี่ณวัฒน์ค่ะ
สักเพลงสักบทเพลงสักบทเพลงก็ได้นะ
เออ
มีค่ะเกณฑ์รับเชิญมีค่ะแต่ว่าขออุบไว้เพราะว่าแต่ว่าก็จะมีทั้งที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะรู้ว่ามีใครบ้างแล้วก็มีในส่วนที่ทุกคนก็คาดเดาไม่ถึงด้วยเช่นกัน
กลัวโดนเซอร์ไพรส์กลับนะคะ แบบว่า ทีมงานอาจจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอะไร
ไม่แน่ใจค่ะ <chuckles> ไม่แน่ใจเลย ค่ะ
โอเคขอบคุณ
พอแล้วเนาะโอเค
โอเคนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
หนูน้ำตาไหล